วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้ห้าแจกันและตะกร้าสิ่งของพระราชทานห้าตะกร้ามอบแด่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวนห้านาย ที่โรงพยาบาลสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลา จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที คนร้ายไม่ทราบจำนวนได้ลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่หก ขณะเดินทางกลับหน่วยที่ตั้งในพื้นที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสที่บริเวณสะพานคลองตันหยงถนนสาย สี่สอง บ้านตันหยงหมู่ที่สองตำบลมะนังยงอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีแรงระเบิดทำให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวนห้ารายถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลปานาเระจังหวัดปัตตานีก่อนจะส่งตัวต่อรักษายังโรงพยาบาลสิริรัตนรักษ์ประกอบด้วยร้อยตำรวจโทวินัยชัยชนะสงครามได้รับบาดเจ็บมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อทั้งสองข้างดาบตำรวจปรีชาโคตรเนนมีบาดแผลถูกสะเก็ดระเบิดที่บริเวณใบหน้าด้านขวาดาบตำรวจอานนท์แลมะได้รับบาดเจ็บหูอื้อทั้งสองข้างหน้าอกความดันโลหิตสูงสิบตำรวจโทกิติภูมิมรกตได้รับบาดเจ็บแน่นหน้าอกหูอื้อและสิบตำรวจโทมูฮัมหมัดมูซอดีได้รับบาดเจ็บแน่นหน้าอกหูอื้อข้างซ้ายปวดเมื่อยตามตัวขณะนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งห้ารายรู้สึกตัวดีและอาการปลอดภัย ในการนี้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้อัญเชิญกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยมากล่าวกับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่หาที่สุดมิได้ ขอบคุณภาพข่าวจากคุณรุ่งสุรีกิติกุลสวัสดิ์ เอ็น บี ที ยะลาครับ